จะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook ค่ะนะคะ Facebook นะคะอยากขายอะไรเดี๋ยวนี้เราไปเปิดเพจนะคะเราอย่าไป ขายในเฟซส่วนตัวของเรา Facebook มันมี2แบบนะคะ Facebook ส่วนตัวก็คือเราไว้โพสต์ตามไลฟ์สไตล์ของเรานะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราอยากขายของเนี่ย เราต้องไปเปิดเป็นแฟนเพจนะคะ โดยใช้ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ทักมานะคะเดี๋ยวสอนให้ นะคะแล้วก็ อยากขายอะไร ขายอะไรก็ได้ค่ะขายอะไรนี่แหละคือสำคัญนะคะ1ขายอะไร2นะคะทำอย่างไร ถึงจะขายได้ นะคะ3ปิดการขาย นะคะ เราไม่จำเป็นต้องโฆษณาก็ได้นะคะ อย่างสุทำเพจมา ก็ สุก็มีร้านออนไลน์ของสุเหมือนกันนะคะสุก็มีร้านค้าออนไลน์ของสุเหมือนกันซึ่งก็ มีหลายร้านนะคะแล้วก็แต่ละร้านเนี่ยก็จะทำ เราไม่เน้นเราจะไม่ใช้เงินลงทุน เยอะนะคะ เราก็ไปปลักกับระบบที่มัน เราก็ไปปลักกับระบบที่เขารองรับอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องมาซื้อของมาตุนอะไรเงี้ยเราขายได้เราค่อยระบบจัดการง่ายง่ายไหมคะแบบนี้ เสร็จแล้วก็เราจะทำอย่างไรให้ เพจของเรา ไปเสิร์ฟอยู่บน Google นี่แหละค่ะสำคัญมากๆนะคะเทคนิคนี้ เดี๋ยวสุจะเปิดเป็นคอร์สออนไลน์ใครสนใจนะคะสุก็ไม่แน่ใจว่าใครจะสนใจหรือเปล่าแต่ถ้าสนใจเดี๋ยวสุจะเปิด คอร์สเป็น สอนออนไลน์ในเรื่องของการทำมาหากินบนออนไลน์เนี่ยค่ะโดยใช้เพจนะคะคุณจะขายอะไรก็ได้นะคะขายอะไรก็ได้แล้วก็ ใช้วิธีเดี๋ยวสุจะสอนเทคนิคให้ นะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะอยู่เฉยๆใช้มือถือเครื่องเดียวทำงานได้ นะคะแล้วก็ ถ้าสนใจยังไง ก็ สุเคยมีโพสต์ไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ บอกอย่างเป็นทางการว่า สุจะสอนนะคะก็มีโพสต์ไปแล้วแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดสอนนะคะรวมกลุ่มกัน ก็ สอนให้ฟรีเฉพาะเพื่อนของสุในเฟซนะคะ <laughs> ไม่คิดตังค่ะ ถ้าสนใจ นะคะ ถ้าสนใจก็ เดี๋ยว add ให้ add ไลน์ไว้นะคะ add ไลน์นะคะรวมกลุ่มกันแล้วก็ เดี๋ยวจะเปิดสอนทางนั้นเลย ก็เดี๋ยวจะแจ้งมาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ